เสียงปรบมือต้อนรับที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพของเราค่ะ คุณข้าวหอมและข้าวสวยด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้เนี่ยผิวดีมากสมกับเป็นที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพจริงๆนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวอยากให้ทั้งสองท่านนะคะ แนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ เริ่มจากด้านนี้ก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าดิฉันนางสาวธัญธรรุ่งเรืองศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นข้าวหอมค่ะ ก็เป็นที่ปรึกษาเรื่องของด้านสุขภาพโคเวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชนกรุ่งเรืองศิลป์ค่ะเอ่อเป็น H- Health Planner เอช พี นะคะเอ่อทีม เอส เอ็ม สามสิบสอง ค่ะ เอช เอ็ม สามสามห้าห้า ค่ะ
โอ้ทั้งสองท่านนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสุขภาพเลย ดูจากผิวพรรณก่อนได้เลย ต้องดูแลตัวเองอย่างดีอย่างแน่นอนเลย แต่ว่าสำหรับตอนนี้เนี่ยที่ใครๆหลายๆคนสงสัยอย่างที่สิเกริ่นไปเมื่อช่วงสักครู่นี้นะคะ อยากรู้ว่า JUSTDRINK คืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเชิญด้านนี้ตอบก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ก็ JUSTDRINK นะคะ จะเป็นแคมเปญที่ทางบริษัทโคเวนะคะ จัดแคมเปญพิเศษขึ้นมาใหม่เพื่อ
ค่ะ
เออตอบโจทย์ในเรื่องของคุณลูกค้านะคะ แค่ JUSTDRINK กับทางโคเวในเรื่องของเราจะเป็นเอ่อ one stop service นะคะ ก็คือลูกค้าจ่ายแค่รายเดือนนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะมีเริ่มต้นเป็นเอ่อทั้งเครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของ subscription ค่ะ คุณลูกค้าจ่ายแค่รายเดือนเท่านั้น ในเรื่องของบริการหรือว่าตัวเครื่องกรองน้ำคุณลูกค้าไม่มีในเรื่องของเออปัญหาที่จุกจิกเพิ่มเติม เพราะว่าทางบริษัทนะคะ service แล้วก็ดูแลตลอดอ่าในเรื่องของเครื่องกรองน้ำตรงนี้คุณลูกค้าก็จะได้ความสะดวกสบายค่ะ ตัวฟังก์ชันของเครื่องนะคะ ก็จะมีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำปกติ
ค่ะ
ตรงนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็คือแค่ดื่มปัญหาทุกอย่างก็จะหมดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ค่ะ อีกท่านมีอะไรจะเสริมไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือลูกค้าแค่ JUSTDRINK กับเรานะคะ แค่ดื่มเท่านั้นเองปัญหาก็จะหมดไปค่ะ ในเรื่องของอาจะมีเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าโคดี้ค่ะ เข้าไปทำความสะอาดให้ทุกๆสองเดือน แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้ลูกค้าทุกๆสี่เดือนนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย แล้วถ้าเกิดใช้เครื่องแล้วมีปัญหานะคะ ทางเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ เข้าไปดูแลบริการหลังการขายให้ลูกค้า เปลี่ยนอะไหล่ให้ฟรีนะคะ แค่ลูกค้า JUSTDRINK เท่านั้นเองปัญหาก็จะหมดไปเลยค่ะ
โอ้โห แค่ลูกค้าดื่มปัญหาทุกอย่างก็จะหมดไปนะคะ แถมยังได้สิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะ แล้วก็ไม่ต้องคอยตั้งเตือนด้วยว่า อุ๊ย ถึงเวลาตรวจเช็ค ถึงเวลาเปลี่ยนไส้กรองหรือยัง วันนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราก็คือโคดี้คอยดูแล ก็คือเรามีฐานข้อมูลเนาะ ทุก สอง เดือนก็จะไปตรวจเช็ค ทุก สี่ เดือนแล้วคือจะไปเปลี่ยนไส้กรองให้เลย เป็นบริการที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายแบบครบครันเลยทีเดียวค่ะ ได้รับการดูแลขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าต้อง JUSTDRINK กับ Coway แน่นอนเลย แล้วในฐานะที่ทุกฝ่ายทุกท่านเนี่ยเป็นตัวแทนทางด้านฝ่ายขายนะคะ อยากจะให้แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของ JUSTDRINK กันหน่อยค่ะว่าลูกค้าเนี่ยประทับใจอะไรหรือว่าที่เราประทับใจลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะก็ขออนุญาตก่อนนะคะก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะคะตรงเนี้ยเชื่อเลยว่าทุกท่านนะคะที่เป็นตัวแทนฝ่ายขายก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับลูกค้าทักมารีวิวหรือว่าเอ่อใช้ไปแล้วรู้สึกประทับใจหรือว่าถูกใจตรงเนี้ยค่ะก็คือโดยปกติแล้วส่วนตัวข้าวหอมนะคะเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นเอ่อในในเรื่องของการบริการด้วยก็จะมีถามลูกค้าตลอดว่าบริการดีอยู่ไหมแล้วก็หลังติดตั้งเครื่องไปในวันนั้นหอมจะทักเข้าไปถามลูกค้าเลยนะคะก็คือติดตั้งแล้วเรียบร้อยดีไหมซึ่ง
ค่ะ
feedback ลูกค้าตอบกลับมาค่ะว่าติดตั้งอะค่ะช่างเราบริการดีมากๆแล้วก็ในเรื่องของการติดตั้งเอ่ยสวยงามมากๆเลยค่ะนอกจากการติดตั้งแล้วการดื่มน้ำก็คือรสชาติน้ำถูกใจมากๆค่ะในเรื่องของระระบบ
ค่ะ
อาร์ โอ อยู่แล้วซึ่งตรงนี้น้ำสะอาดแล้วก็ที่สำคัญฟังก์ชันของตัวเครื่องน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะทำให้ลูกค้าประทับใจแล้วก็ทักกลับมาขอบคุณหอมอะค่ะตรงนี้ก็คือ
ใจฟูเนาะ
ใช่เราใจฟูมากๆคือลูกค้าทักกลับมาเพื่อขอบคุณเราเลยเพื่อเอ่อทำไมไม่แนะนำไม่รู้จักตั้งนานแล้วกับของโคเวตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเรารู้สึกเหมือนว่าเหมือนเราเป็นคนในครอบครัวนะไม่ใช่ไม่ใช่คือขายแล้วขายเลย เราก็มีการแบบทักไปพูดคุยสอบถามเช็ค feedback ตลอดเวลาว่าเอ๊ะโอเคไหมรสชาติน้ำโอเคหรือเปล่าคือปัญหาที่หลายๆคนเจอมา หรือว่าที่จีได้ยินมาเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่าน้ำที่เราไปซื้อซื้อกันเนี่ยจะมีกลิ่นมีรสชาติอะไรแบบแปลกๆคือเปลี่ยนหลายยี่ห้อก็แล้วแต่พอมาเจอเครื่องกรองน้ำของทาง Coway ก็คือทานอร่อยคือทานง่ายคือน้ำเราเนี่ยเป็นน้ำดื่มที่บริสุทธิ์คือได้ผ่านการกลั่นกรองมาอย่างดีเนาะตรงนี้นะคะไม่มีสารปนเปื้อนใดๆเวลาดื่มแล้วรู้สึกเหมือนแบบสดชื่นจริงๆเนาะอีกท่านหนึ่งมีอะไรเสริมไหม
ค่ะก็จะเหมือนน้องข้าวหอมเลยค่ะในเรื่องของเอ่อลูกค้าติดตั้งไปนะคะแล้วมีการแนะนำบอกใช้ดีบอกต่อนะคะมา
ค่ะ
ทุกๆเดือนเลยนะคะก็ไม่ต่ำกว่าสิบรายยี่สิบรายเลยนะคะก็คือติดตั้งเสร็จแล้วใช่แนะนำต่อจากเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็เอ่อที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแนะนำต่อให้ข้าวสวยนะคะโดยที่เราก็มีการทักไป confirm ลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าเอ่อได้รับบริการหรือยังนะคะทุกสองเดือนทุกสี่เดือนก็ทำให้ลูกค้ามั่นใจในตัวเราด้วยที่เป็นตัวแทนขายว่าจะดูแลลูกค้ายาวๆถึงห้าปีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ว้าวพิเศษมากเลยจริงๆค่ะบอกแล้วว่าเราดูแลนะคะลูกค้าทุกท่านเหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยทีเดียวค่ะแล้วในฐานะตัวแทนฝ่ายขายเลยอยากจะให้ลูกค้าเนี่ย just drink สินค้าอะไรใน Coway เพราะอะไรคะ
ก็ถ้าจะมีแนะนำนะคะโดยส่วนตัวเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าหอมอะเป็นลูกค้าของโคเวมาก่อน
ค่ะ อ่า
อ่ะซึ่งใช้ในเรื่องของเอ่อตัวเครื่องกรองน้ำอะค่ะก็จะมีเป็นรุ่นมิลาเอ็มค่ะสี่อุณหภูมิซึ่งตรงนี้อยากแนะนำกับคุณลูกค้าว่าตัวนี้เป็นเครื่องกรองน้ำที่
ค่ะ
ไม่มีแบรนด์ไหนทำได้ถึง Coway นะคะ สี่อุณหภูมิในเครื่องเดียว
ค่ะ
ก็จะมีน้ำร้อนค่ะน้ำร้อน
ค่ะ
เก้าสิบสี่ องศา
ว้าว
อ่าน้ำอุ่น สี่สิบ องศาไว้ชงนมเด็กอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำเย็น น้ำเย็น สี่ องศา ก็คือน้ำสดชื่นมากเหมือนน้ำแช่ตู้เย็น แล้วก็ สี่ คือน้ำอุณหภูมิปกติ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ ถังเก็บน้ำก็เยอะมากๆ สิบเอ็ดจุดสาม ลิตร สามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องไม่มีจำกัด ก็คือเป็นน้ำสะอาดได้อุณหภูมิด้วย เราทำกับข้าว เราชงนมเด็ก ชงกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยสะดวกสบายมากๆ โดยส่วนตัวคือชอบในเรื่องของฟังก์ชัน และที่สำคัญนะคะราคาเนี่ยก็คือตอบโจทย์มากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ย่อมเยานะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือเราคือสัญญา ห้า ปี จ่ายเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็ในทุกๆ
ใช่
สอง เดือน สี่ เดือนเนี่ย เราก็จะมีบริการดูแลด้วย
ใช่ค่ะ
อุ๊ย ถือว่าคุ้มค่านะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน คือเวลาที่เราซื้อน้ำดื่มเนี่ย วันหนึ่งอย่างซีกินน้ำอย่างน้อยๆเลยนะคะ สี่ ขวด เราเสียไปแล้วนะวันละ สี่สิบ บาท ถูกต้องไหม เดือนเดือนหนึ่งสี่ สี่สิบคูณสามสิบพันกว่าบาท แต่คืออันเนี้ยไม่ถึงพัน คือจ่ายแบงค์พันเรามีทอน ถือว่าคุ้มค่า แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่า เอ๊ะ เราจะดื่มน้ำในอุณหภูมิไหน ถูกต้องไหม ประหยัดเวลาด้วย อย่างตื่นเช้ามาอาจจะดื่มเป็นน้ำอุ่นดีต่อสุขภาพ บ่ายๆหน่อยรู้สึกว่าแบบ เออ มันร้อนเนาะกระหายน้ำ ดื่มเป็นน้ำเย็น หรือแม้กระทั่งชงกาแฟ หรือว่าต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คือทุกอย่างมันง่าย ไม่ ไม่ต้องเสียเวลาอะไรเลย
ใช่ค่ะง่ายไปหมดเลย
ถูกต้องไหม ถูกต้องค่ะ อ่ะแล้วทางด้านนี้ล่ะ
ค่ะก็เอ่อสินค้า
ค่ะ
Coway นะคะที่อยากจะแนะนำก็จริงๆอยากแนะนำทุกรุ่นเลยค่ะแต่ก็มีในใจนะคะก็คือรุ่น จี วัน นั่นเองค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยแค่ดูจากทรงเครื่องนะคะหน้าตาของดีไซน์ของเขาอะค่ะก็คือตัดสินใจซื้อเลยนะคะเอ่อกระทัดรัดเล็กแล้วก็เอ่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานของเขาอะค่ะก็คือใช้ง่ายมากเพียงเอ่อเลือกอุณหภูมินะคะที่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะคะก็มีน้ำร้อนให้สามระดับตั้งแต่ชง
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
Baby Milk นะคะชงนมเด็กชงชาถึงทำอาหารได้เลยต้มมาม่าได้เลยนะคะเก้าสิบสี่องศานั่นเองนะคะแล้วก็มีอุณหภูมิห้องมีน้ำเย็นให้ลูกค้าเลื่อนปรับได้ทันใจค่ะนะคะในตัวนี้น้ำรสชาติรีวิวอะค่ะว่าเป็นรสชาติที่เหมือนน้ำแร่เลยนะคะดื่มแล้วสดชื่นดื่มแล้วออกกำลังกายแล้วสดชื่นมากๆเลยนะคะรายเดือนก็คือจะเหมือนกับน้องข้าวหอมเลยเดือนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมแล้วค่ะ
ค่ะ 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 โอ้โห
น่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจมากเลย เห็นแบบนี้แล้ว คือต้องบอกว่าอยากมีเพิ่มติดบ้านไว้อีกสักเครื่องหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่บ้านแบบครอบครัวเล็ก หรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ หรือแม้กระทั่งเอ่อออฟฟิศ หรือโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆ ก็คือสามารถมาเลือกรุ่นได้เลย เราก็คือมีตอบโจทย์ตรงนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
เออ อย่างสาวๆอย่างเราเอวบางร่างน้อย จะให้ไป เอ่อขนน้ำไปถือน้ำไปแบกน้ำไม่ได้ค่ะมันไม่งามทุกคน
ไปแบกน้ำ
อันนี้นะคะก็สามารถเลือกฟังก์ชันเลือกได้เลยว่าอยากจะทานน้ำในอุณหภูมิไหน หรือว่าบางคนบอกว่าอย่างปกติเนี่ยเราดื่มน้ำเป็นอุณหภูมิห้องอยู่แล้ว เราก็อาจจะเลือกเป็นแบบว่าอุณหภูมิห้องปกติแบบเป็นหัวเดียวก็ได้
ใช่
ถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็คือง่ายดายมากเลย อันนี้ถามนิดนึงได้ไหมคะว่า อย่างบางคนให้เรามาแนะนำอย่างเงี้ยเขามีไหมว่าอุ๊ยพี่บ้านมีกี่คนหรือว่าพี่อยู่คอนโด หรือบ้านพี่ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่มีไหมมีมาบ้างไหมคะ
มีค่ะมีค่ะก็จะมีแนะนำโดยปกติหอมจะแนะนำเป็นรุ่นเริ่มต้นก่อนว่าคุณลูกค้าดื่มน้ำเป็นน้ำสะอาดอย่างเดียวเน้นเน้นน้ำสะอาดอย่างเดียวหรืออยากได้เป็นน้ำอุณหภูมิน้ำร้อนน้ำเย็นด้วย
เออ ค่ะ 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 อ่ะ
ซึ่งตรงนี้ลูกค้าเขาจะตัดสินใจณตอนนั้นเลยว่าปกติแล้วทำกับข้าวบ่อยหรือว่ามีน้องมีเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเลือกเป็นรุ่นกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราค่อยๆถัดขึ้นไปเผื่อลูกลูกค้าชอบเพื่อว่าเอ่อเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เขาด้วย
ค่ะ ค่ะ เออคือเรามีตัวเลือกให้เป็น
ใช
option เสริมก็คือว่าสามารถมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยเนาะว่าอุ๊ยปกติเนี่ยเราเราดื่มน้ำแบบนี้สักเป็นส่วนใหญ่นะคะหรือว่าใครที่แขกมาเยี่ยมบ้านบ่อยๆคือเราไม่ต้องไปซื้อน้ำแล้วก็คือมาแช่สามารถกดน้ำให้แขกทานได้เลย
่
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
ถูกต้องไหมเออสะดวกสบายแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะอย่างนี้ให้ทั้งสองท่านค่ะฝากอะไรถึงคนที่อยู่ในบริเวณงานกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะเผื่อใครที่ยืนฟังเราอยู่แล้วคือสนใจอยากจะมา JUSTDRINK มาเป็นครอบครัว Coway กับเราค่ะเดี๋ยวเริ่มจากข้าวหอมก่อนเลย
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวหอมนะคะก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ขอบคุณแบรนด์แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้นะคะที่กำลังตัดสินใจเลือกเครื่องกรองน้ำดีๆสักเครื่องหนึ่งอยากให้
ค่ะ
Coway นะคะเป็นตัวเลือกในการที่ลูกค้าหนึ่งเลยก็คือข้อดีไม่ต้องซื้อน้ำน้ำแพ็คน้ำขวดนะคะที่ไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องกรองน้ำ Coway อะค่ะติดตั้งแล้วใช้ที่บ้านเนี่ยอย่างตอนนั้นที่เป็นช่วงโควิดอะค่ะซื้อน้ำไม่ได้ซึ่งตรงเนี้ยลูกค้าที่เอ่อเคยติดตั้งไปอะค่ะบอกเลยว่าพอติดตั้งของเราไปอะค่ะใช้ดีขึ้นมากทำให้สะดวกสบายแล้วก็เรื่องของปัญหาในการเอ่อในเรื่องจุกจิกเครื่องกรองไส้กรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการดูแลเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Coway เราดูแลให้หมดคืออย่างที่บอกค่ะ one stop service เท่านั้นไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นแอบแฝงเลยแล้วก็บริการเข้าตรงค่ะทุกสองเดือนล้างทำความสะอาดทุกสี่เดือนเปลี่ยนไส้กรองให้ตรงนี้ฟรีตลอดห้าปีอยากให้กับคุณลูกค้านะคะเป็นทางเลือกค่ะในนวัตกรรมการดื่มน้ำใหม่เปลี่ยนจากเครื่องกรองน้ำเอ่อเปลี่ยนจากการซื้อน้ำขวดมาเป็นเครื่องกรองน้ำแบบ subscription พร้อมบริการค่ะ
ค่ะ ค่ะทางด้านข้าวสวยค่ะ
ใช่ค่ะก็อยากจะให้ลูกค้านะคะหันมาสนใจแล้วก็ร่วมแคมเปญกับ JUSTDRINK ได้นะคะแค่เราดื่มปัญหาก็จะหมดไปนะคะนะคะก็ จะมีในเรื่องของ Coway ค่ะ เป็นแบรนด์เครื่องกรองน้ำแรกเนาะที่เป็น subscription แบบรายเดือน ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นแอบแฝงนะคะ จ่ายในราคาเริ่มต้นนะคะ คือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ได้เครื่องกรองน้ำกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีโคดี้เข้าไปดูแลลูกค้านะคะ คุณลูกค้าใช้น้ำอย่างเดียวใช้ดื่มใช้ทำกับข้าวอย่างเดียวเลยนะโคดี้ก็จะมีโทรนัดนะคะ เข้าไปล้างเครื่องให้ทุกสองเดือน เปลี่ยนไส้กรองให้ทุกสี่เดือนเลยค่ะ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะคะ ว่าน้ำที่เราดื่มอยู่ทุกวันน่ะน้ำสะอาดจริงๆค่ะ ก็ใครที่อยู่คอนโดนะคะ ไม่ต้องแบกน้ำแพ็คเลย ก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ของโคเวค่ะ
ค่ะ โอ้โห เราบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวนะคะ แค่ดื่มจริงๆค่ะ ต้องบอกแบบนี้ วันนี้อยากจะมีสุขภาพดี ต้องต้องเริ่มต้นจากภายในก่อน แล้วก็หลายๆท่านที่คุยคุยมารวมถึงแขกรับเชิญเนาะ ที่เราเชิญมาในทุกๆวันเนี่ย คือการดื่มน้ำ อันนี้ก็คือมีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบภายใน ระบบเผาผลาญ ระบบย่อย หรือว่าในเรื่องของผิวพรรณทางด้านสุขภาพ คือมันได้ครบจริงๆค่ะ ชีวิตดีๆเริ่มต้นจากการดื่มน้ำนะ ต้องพูดแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำดื่มที่สะอาดปราศจากสิ่งเจือปน อันนี้เนี่ยถือว่ายิ่งดีต่อสุขภาพ แล้วก็ไม่ทำให้ไตเราทำงานหนักด้วย อย่างที่สองท่านนี้บอกว่าเราเราไม่ต้องไปซื้อน้ำข้างนอก เพราะไม่รู้ว่ามันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง แต่ของเราเรามั่นใจเลยว่าสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ดีต่อสุขภาพจริงๆค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพของเราทั้งสองท่านมากเลยทีเดียวค่ะ ที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ รวมไปถึงสิ่งดีๆค่ะ ให้กับทุกท่านที่อยู่ในงานนี้ได้รับฟังกันต้องขอบคุณข้าวหอมกับข้าวสวยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห อย่างนี้นะคะ ต้องมาปรึกษากันแล้วค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนาะ